สวัสดีครับพรวลัย channel นะครับผมวันนี้อยู่ร้าน อ่าพรวลัยมาร์ทถูกดีมีมาตรฐานนะครับผม สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ก็ นี่ครับผมน้ำลดลงไปหลายเติบแล้วนะครับผม เกินจากหน้าร้านไปแล้วนะครับร้านก็เปิดตามปกตินะครับผมเปิดขายตามปกติแล้ว นะครับผม ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำที่เหลืออยู่ นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งในร้านนะน้ำบ่เข้าในร้านเลย ขายตามปกติหลายวันแล้วนะครับ มีเด็กหน่อยมากวนพร้อม มื้อนี้ก็จะพากันเคลียร์ไอ้กระสอบทรายออกทั้งข้างบ้านนะครับผม ข้างร้าน พ่อค้าเฮ็ดหยัง พ่อค้ากำลังสู้ นี่ครับพ่อค้าเขา แต่เกือบปกติแล้วล่ะครับพี่น้อง เหลือแต่แค่ที่มองเห็นนั่นแหละครับ คาดว่ามื้อนี้ก็คงสิบกหมด มื้อนี้ของมาลงก็ ลงบ่หลายปานใด พากันเก็บของ เก็บของใส่สั่นนะครับ เปิดขายได้ตามปกตินะครับผมหลายมื้อแล้ว ห้องสต็อกก็ของเต็มเลย ของเต็มแน่นร้านนะครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเราบ่ได้เปิดร้านอยู่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ กับ กับบ่เชิงว่าปิดหรอกครับกับเปิดขายอยู่แต่ว่ามันก็ขายบ่ได้ คือลูกค้ามาบ่ได้ครับน้ำท่วม น้ำท่วมลูกค้ามาบ่ได้
แล้วก็ลงตลอด ใกล้ถึงแล้วปุ๊บเด้งขึ้น นี่แหละคือความเหลี่ยมของมัน
ของก็เต็มสั้นเลยนะครับ จัดของใส่ร้าน ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง
เรียนอยู่ไหน
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ ใส่ถุงลูกใส่ถุง
สามบาท
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับผมใส่บัตรสวัสดิการนะครับผมหลังจากที่ ช่วงต้นเดือน มาบ่ได้น้ำท่วม อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางคุณเพิ่นคนไส้กันนะครับผมว่า ไส้อยู่รอบร้าน ที่เขาเอากันไว้ตอนที่น้ำท่วมนะครับ อ๋อเจ๊เก็บแล้วเหรอบ่ทั้งคุณ เก็บของแล้วเหรอบ่
ไหนนะ
ของเก็บแล้วแล้ว นะครับคือคนไส้
สิเมียนบ้านให้ก็
คือบ่เมียนให้น้ำเนี่ย
เขาไปหาภาพ
ไปส่งใหม่
นี่นะพี่น้องนี่กระสอบทรายย่าไปฮอดปูน ฮอดสุดบ้านเลยเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาตรงนี้ให้มันแล้วก่อน
ตรงตรงนี้แม่นบ่นี่
ครับตรงนี้
เป็นสร้างมันเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิโอ้มื้อนู้นจังสิไปเมียนบ้านพุ่น
เอาสิว่าตรงนี้มันแล้วกัน
ทีมงานเราก็มีสองคนสามคนลง ครับ
มันเลี้ยงเป็นสิบ
อ่า
มันเก็บสองคน
ในต้นบ่มีอีกเด็กพนักงาน เด็กน้อยไหม เฮ้ยเจ๊เตียบ เจ๊เตียบ บ่มีบ่ พนักงานเด็กน้อยไหม
โอ้บ่ได้สั่งเนาะ
บ่ได้บอกเนาะก็ข่อยก็ลงมาเลย เพราะว่าเจ้าบ่มีงาน
ไปเอิ้นเขาให้ไปยังคัน
พวกอ่า อันนี้มันไปใส่
มันจะไม่เสร็จใช่ไหม
หมดแรงตั้งแต่ก้าวขา
เดี๋ยวเจ๊เตียบลงไปเอิ้นไอ้เด็กน้อยอยู่ เอามาตัวนะ เดี๋ยวละน้อยๆก็ได้ดอกเนาะ นี่นะครับกำแพง เดี๋ยวมื้อนี้สิเมียนตรงนี้ให้มันแล้วเรียบร้อยเสร็จ
รอบแรกไปล้อ
เก็บทุกอย่าง เอาละเกิดปัญหาแล้วพี่น้องเกิดปัญหาแล้ว ผู้วินติดลม ตรงนู้น
ต้องใช้บ่ได้เซ็นว่า
เที่ยวสุดท้ายแม่เที่ยวสุดท้ายแม่ผู้วินติดลมเสย
เสียล่าว่ะ
ใช้บ่ได้เซ็นว่า
โอ
เสียนข่อย้น้ำเนี่ย
ว่าได้เสร็จบ่เหรอ เอา
บ่กินเหล้าได้ข่อย ได้ยินข่อยกาแฟ
ฮะ
มันเป็นตัวล็อกเก่าอะไร
อันไหน
ตัว
ทางไหนอย่างนะ
ไฟเบอร์มันน่ะ รุดออก
อ๋อจิ๊บมันแตกแล้วก็มัน ขึ้นเสย โอ้ใส่ฟอร์จูเนอร์มาดึงเสยไหม ป้าตัวบังหลุมด้วยพี่น้อง เออบวก อ่ะเดี๋ยวสำหรับภารกิจเก็บสอบทรายนะครับผม ก็ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง นี่ยังแต่ฉีด น้ำล้างหน้าบ้าน ครับล้างหน้าบ้านได้ไหมนี่ เก็บเรียบร้อยดี ครับผมเรียบร้อยแล้ว ก็ยังช่างตะนะครับผมสี อ่าฉีดน้ำ ฉีดน้ำล้าง ก็จะพอ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นฉีด ล้างหน้าข้างหน้าร้านครับพี่น้อง ฉีดล้างหน้าร้านนี้ก็เป็นการเซ็ตนะครับผม เซ็ตในภารกิจในวันนี้ เอาละครับผมสำหรับภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมทำความสะอาดหน้าร้านเรียบร้อยนะครับผมฉีด ล้างน้ำฉีดยางสะอาดเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เก็บ กระสอบทราย สำหรับร้านค้า นะครับผมพ่นมาเลยมาถึกดีมีมาตรฐานนะครับผม อืม เก็บเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็สามารถเปิดขายได้ตามปกติแล้วนะครับผมพี่น้อง ครับ น้ำก็สามารถลดลงอย่างโอ้น้ำก็ลดลงอย่างหลายสามารถอ่าขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามมาได้แล้ว นะครับผมลูกค้าก็สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามมาซื้อได้ นะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลง ภารกิจ ทำความสะอาดร้านมื้อนี้ก็ เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับผมเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ